สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับ ตรงกับวันที่เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พาไปเบิ่งลูกกบตัวละบาท ห้าสิบตังค์พี่น้องใหญ่ไว้ครับว่าพี่น้องเห็นว่านี่ ตักมาเมื่อวานนี่ นะครับนี่ นี่ตักออกจากบ่อนี่เห็นว่าพี่น้องเกลี้ยงลิ้นเลยเนี่ยเดี๋ยวหน่อยนึง <laughs> ต้องเราต้องเขาต้องรีบตักออกเลยพี่น้องเพราะมันมีชุดสองอยู่นี่ นี่ ที่แรกที่ มี เอฟ ซี มาถามว่าตักออกอย่างคือบ่ไว้เลี้ยงไว้หันรถพะนะผมเลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้องนี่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 หมูนี่นี่เห็นบ่นี่โอ้โหปิดนี่ นี่ครับนี่ มันมีขออ่ามันมีลูกรอดอีกรุ่นที่สองขึ้นนะพี่น้องที่ออกนะครับนี่ พูดนะ เห็นบ่พี่น้องเริ่มขึ้นมาล่ะ นางโกโมคิเมะอยู่นั่น อันนี้ตัวเก่าดอกนั่นตัวเก่าตัวใหม่น่ะเห็นบ่พี่น้องที่เป็นไดโนเสาร์นะครับ เขาเริ่มที่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ พอสาเหตุที่ตักออกนะครับ นางโคโมคิเมะอยู่นั่นพี่เห็นบ่ครับ มันมาเบิ่งมองตักออกนี่งามงามพี่น้องเห็นบ่งามมันใหญ่เนี่ย แยกออกปึ๊บมันบ่มีมันบ่มีแนวกวนเห็นบ่ใหญ่ล่ะข้าวเดียว มันบ่มีกบมันบ่มีหัวกวนบ่นี่ ใหญ่แต่ข้าวเดียวปั๊บเดียวเลยพี่น้อง เป็นกบตัวละบาทห้าสิบตังค์พี่น้องมารับอยู่มันมารับอยู่หน้าบ่อบาทเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาส่งกับบาทห้าสิบตังค์คือเก่านั่นล่ะราคามิตรภาพคือเก่าพี่น้องเอ้ยนั่น กวนนะ บ่ละหมื่นพุ่นอะผมว่า เต็มเลยตะกี้ผมบ่ใส่นั่น ผมเอาใส่กระชังน้ำพี่น้อง เอาใส่กระชังน้ำไว้ บาดที่นี่กระชังน้ำรู้สึกว่ามีปัญหาคือว่ามันมีตะไคร่น้ำไหลนะครับเกาะไว้ กบมันเลยว่าไงซ่านะครับ นี่ มันมีตะไคร่น้ำมัน กบมันบ่ได้ลอกคราบดีนะครับกบมันไว้ลอกคราบดีมันมีตะไคร่น้ำมันบ่ถือน้ำเต็มที่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นี่ใส่แบบนี้บัดนี้พี่น้อง บ่ต้องใส่กระชังน้ำนะครับนี่ การเตรียมบ่อผมก็ เคยถ่ายไปเบิ่งแล้วคลิปก่อนนะครับ คันอยากรู้ก็เบิ่งทีหลังเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปที่มันผ่านไปแล้วนะครับ ย้อนหลังก็เห็นครับ การเตรียมบ่อนะครับ สวยงามเลยพี่น้องนี่ ผมเฮ็ดบ่อแฝดไว้นะครับเพราะว่า ยามลงตักเขาจะยืนอยู่กลางๆนี่ เขาก็ตักเอากลางๆยืนกลางๆเขาก็ตักเอาตักเอาเลย เอาไว้ แนวตักยาวๆนะหางยาวๆนะครับตักยืนตักเอาเลยนะครับ ตักปั๊บตักปั๊บเลยนี่ นั่นพอส่งแล้วพี่น้องเห็นบ่ข้าวเดียว นี่ เอามาแต่วันที่สองมื้อนี้วันที่ วันที่เก้านะครับ เอาน้ำอาจารย์ อาจารย์นนท์นะครับพยักเอาจากอาจารย์พยักมาวันที่สอง เป็นลูกออดอยู่ มื้อนี้วันที่เก้าละเป็นแปลว่าเจ็ดมื้อแล้วครับนี่นะเจ็ดมื้อนะ นับตั้งแต่เราออกออดมานับมือเอามานี่เจ็ดมื้อแล้วพี่น้อง อีกเจ็ดมื้อก็ไปเอาอีกบัดนี้ เพราะว่าเดือนหนึ่งเฮ็ดสองเที่ยนะครับ อาจารย์นนท์เราเมตตา แล้วเดือนตุนก็ได้ว่าเอ้าเดือนหนึ่งเฮ็ดฮวกให้สองเที่ยนะ เอาลูกกบเอาพ่อแม่พันธุ์กบไปฝากเราไว้นะครับ นี่ แน่นบ่พี่น้องพอดีวะผมว่าที่แน่นอยู่นี่ แต่ก็มีช่องว่างอยู่แต่ว่า ถ้าบางอันก็บ่นั่นมันบ่ทันกัดกันดอกพี่น้องซ้ำนี่ กัดกันทันเป็นดอก พูนละอีกอาทิตย์หนึงไปแล้วนำกันได้บ่นี่มันบ่แยกออกนะครับ พวกเขาที่มีอาการแตกใส่นะครับ หมู่ที่กัดเขาก็คือหมู่ข้างในนี้นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่อยู่ข้างในนี่มันสินั่งอยู่นี่มันอิ่มอาหารเด้ หมู่ที่ถือกัดก็คือข้างนอกข้างๆเห็นบ่นี่ เพราะว่าเขาบ่ได้กินอาหารนะเขาลอยอยู่นี่นี่แหละครับ เขาอยู่ตัวน้อยนะ พูดเห็นบ่หมู่หมู่อยู่หมู่มุมมุมหมุนอยู่ผ่าเขาสิบ่ใหญ่ ตัวหมู่นั่งอยู่นี่เขาสิใหญ่เด้นี่ เขาสินั่งหลับซื่อๆนั่งหลับเลย แต่ว่าหลับบ่บ่ล่ะผมก็บ่ฮู้ดอก แต่มันคนก็สิหลับนั่งหลับนั่นล่ะ อยู่พุ่นว่าเกาะไว้ไหมเกาะต้นไม้เกาะผาไว้ มันเลยบ่สะดวกสบายนะครับผมว่า มันสิแน่นหน่อยเดี๋ยวผมสิตักออกเฮ็ดบ่อนั่นแล้วก็ต้องสิตักออกนะครับ เห็นบ่พี่น้องงามเลย นี่แหละสาเหตุที่ตักออกนะครับ เพื่อให้เขาได้นั่งนิ่งๆบ่มีแนวมากวนเขานะครับ ให้อาหารสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับนี่ นี่ นอกจากให้เขาได้นิ่งๆแล้วหมู่นี่หมู่ลูกกบนิ่งๆแล้ว มันฮวกรุ่นต่อไปสิได้ขึ้นบัดนี้ เห็นบ่พี่น้องขึ้นมาแล้วนี่ ข้าวเดียวหมกกอกมันแกกอยู่นี่เห็นบ่นี่ เริ่มขึ้นแล้วเด้พี่น้องตักออกเมื่อวานนี่ครับเริ่มตักออกเมื่อวาน เฮ็ดบ่อแล้วเมื่อวานก็ได้ขึ้นยังอีกบ่อหนึงอยู่สิไปตักมื้อนี้นะครับตอนเย็น ตอนเย็นสิตักอีกนะครับ เห็นบ่พี่น้องตักออกเรียบร้อยแล้วแป้เนื้อเติดเลย เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ความคืบหน้าของมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะครับ ปลูกต้นตะไคร้ปลูกต้นตะไคร้แล้วยืมซับต้นตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับ ตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ